สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarkkaroT TV ช่องที่ไม่ดูไม่ว่าแวะมาด่าก็ยังดีนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับโรคที่น้องๆจะหายทันที ที่เข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ เชื่อว่าตอนน้องๆเข้ามาสอบเนี่ยน้องๆอาจจะมีโรค โน่นโรคนี่เยอะๆ แต่พอเป็นนักเรียนจ่าแล้วเนี่ยโรคเหล่านี้จะหายไปทันที เรามาดูกันว่ามีโรคอะไรมั่ง ก่อนอื่นสำหรับน้องๆที่เผลอเข้ามาดู แล้วยังไม่ได้กดสมัครรับข้อมูล หรือว่ากด Subscribe นะครับ กดสมัครรับข้อมูลหรือว่า Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่โรคที่1 โรคนอนไม่หลับ สำหรับน้องๆที่ชอบนอนดึกหรือว่า เป็นคนที่นอนหลับยากนะครับ พอเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือเนี่ย น้องๆจะสามารถหลับได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในแถว อยู่ในห้องเรียน ระหว่างกินข้าว หรือแม้แต่กำลังฝึก น้องๆจะเป็นคนที่หลับง่ายมาก ถ้าน้องๆได้อยู่นิ่งๆสัก 3-4 วินาที น้องๆอาจจะเผลอหลับโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นน้องก็จะโดนสะกิด แล้วก็ไปพุ่งหลังอยู่หลังแถว อาการนอนไม่ค่อยหลับจะหายไปทันที เกิดจากการฝึกหนัก หรือกลางค่ำกลางคืน อาจจะไม่ได้นอน อาจจะมาวิ่งเล่น หรืออาจจะมาพุ่งหลังเล่นนั่นเอง เชื่อว่าถ้าน้องๆเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือแล้ว โรคนอนไม่หลับจะหายไป กลายเป็นโรคนอนไม่พอกันนั่นเอง สำหรับโรคที่2 โรคประสาท สำหรับน้องๆที่มีความเครียดสะสม เป็นโรคฟุ้งซ่าน สมอง ทำงานอยู่ตลอดเวลา พอน้องๆมาเป็นนักเรียนจ่าแล้วเนี่ย ไอ้โรคเหล่านี้จะหายไปแน่นอน เพราะน้องๆ ไม่มีเวลาว่างมาฟุ้งซ่าน ไม่มีเวลาว่างมาคิด ขนาดเวลาพักผ่อนยังแทบจะไม่มีกันเลยทีเดียว เพราะตารางการปฏิบัติของเรา หลังจากตื่นนอนแล้วก็ยันเข้านอนนี้ติดกันแน่นถนัด ยิ่งเป็นชั้นหนึ่งแล้วด้วยเนี่ย ไม่ต้องสืบเลย ไม่มีเวลามาคิดแน่นอน สำหรับโรคสุดท้าย โรคสมาธิสั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของนักเรียนจ่าทหารเรือสำหรับคนที่เป็นโรคสมาธิสั้น ที่เมื่อก่อนเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม ต้องคอยเช็คเฟซ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่มี ตอนเรียนเนี่ยเขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์แล้ว ก็จะตัดตรงนี้ไป หูตาเนี่ย ต้องคอยฟังจ่าเวรครูฝึกเป่านกหวีด หรือว่าต้องคอยสังเกตนปค.ว่าอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ถ้าเราหูตาไม่ไวจะกลายเป็นเราที่ต้องพุ่งหลัง สำหรับน้องๆที่มองว่าพุ่งหลังคืออะไร เดี๋ยวเข้าไปเป็นนักเรียนจ่าเดี๋ยวได้รู้จักแน่นอน นะครับ ก็อย่างว่าแหละ ความเร็ว ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ ถ้าพลาดมาก็ป๊อกลูกเดียว จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 โรคที่น้องๆจะหายทันทีที่เข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนั้น พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆก็อยากจะทำคลิปกวนๆแบบนี้ขึ้นมา เชื่อว่าคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรหรอกเอามาให้น้องๆคลายเครียดกันนั่นเองสำหรับวันนี้จะตัดคลิปไปแบบดื้อๆแบบนี้แหละ